จากการที่ทำเส้นด้ายแล้วก็ลงสนามอะไรอย่างเงี้ยจอเจตคิดว่า เออพี่พี่นึกภาพไม่ออกอะค่ะว่าทำไมเราไปเสริมแล้วมันลอดหูลอดตารัฐอย่างไรอะจริงๆแล้วถ้าถ้าเจตแค่เป็นแค่ตัวกลางได้ไหมล่ะก็ก็พอมีใครแจ้งมาเราก็แจ้งหน่วยงานของรัฐไปซึ่งมีเยอะแยะไปหมดเราก็เห็นเนี่ยค่ะไม่ได้เหรอคะเราจะต้องลงไปลุย เอ่อเอาทีมเราลงไปช่วยเลยเหรอฮะ
ใช่มันไป มันมันไปต่อไม่ได้จริงสมมติถ้ามีบ้านหลังนึงเนี่ยเราตอนนี้
อืม ค่ะ
เราต้องพัฒนาเป็นทีมกลางคืนแล้วอย่างมีบ้าน
โห
มีมีจำนวนมากครับที่ต้องการความช่วยเหลือกลางคืนแล้วตามข่าวที่เราเห็นบางทีก็เสียชีวิต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือข้างถนนยามค่ำคืน เราแค่ติดต่อต่อถ้าเราติดต่อต่อก็ไม่ได้ก็เสียชีวิตนะฮะคือการมีเราเนี่ยเราก็ช่วยชีวิตเขาได้แม้ว่าเขาอาจต้องไปเสียชีวิตในอีก
ค่ะ
สองสาม วันให้หลังก็ตามแต่อย่างน้อยในคืนนั้นเราจะไม่ให้เขาต้องต้องเสียชีวิตอย่างน่าสังเวชแบบแบบที่นั่นนะฮะเราพยายามทำให้ดีที่สุด
อื ม โอ้ แต่ในทีมคุณไม่มีทีมแพทย์ไม่ใช่หรอของคุณเป็นแต่จิตอาสาที่มาจากอย่างคุณอย่างเงี้ยนะนักนิเทศศาสตร์นักพ่อค้าแม่ค้าอะไรพวกนี้หรือเปล่าล่ะ
อ๋ออย่างนี้ฮะ
ค่ะค่ะ
บางบางจังหวะก็มีแพทย์ไป คือมันบางจังหวะมีแพทย์ไปบางจังหวะเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดรถที่เขาเรียกว่าเอ่อมันจะมีมันจะมีมันจะมีกติกาของแพทย์ฉุกเฉินกู้ภัยฉุกเฉินอยู่เราจะมีคนอย่างนั้นอยู่ในทีมด้วยครับผมไปด้วยหลายครั้งมากแต่ผมเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ได้มีการฝึกแบบนั้นแต่ในทีมเรามีผมก็เป็นเพียงคนไป operation หน้างานให้เห็นของจริงโทรติดต่อตรงนั้นเสริมอีกทางหนึ่งครับผมอยากขอเปรียบเทียบแบบนี้นะสถานการณ์ของเราคนถามมากว่าจริงๆว่ามันคืออะไร
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
ตกลงจะทำยังไงคำตอบคือ
อืมใช่ ใช่
ก็ไม่มีใครรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ
อ๋อ
ลองเปรียบเทียบแบบนี้ครับมันเหมือนกับตอนนี้เราคือคนที่อยู่ในสภาพที่เขื่อนมันแตก ลองนึกถึงบ้านเรือนเมืองที่อยู่ใต้เขื่อนและเขื่อนมันแตกแล้วนะฮะ
อืม อ่า
ตอนแรกอะถ้าเรามีวัคซีนที่ดีและมาเร็วเรามีสถานเอ่อมีสถานรองรับผู้ป่วยมากกว่านี้ล่วงหน้าสองเดือนสักห้าเท่า นั่นคือเขื่อนจะไม่แตก แต่พอเขื่อนแตกแล้วตอนนี้คือใครอ่อนแอก็จมน้ำตาย
อืม
ใครแข็งแรงก็ลอยลอยไม่จมหรือใครที่แข็งแรงมากขึ้นก็ช่วยคนที่จมได้นี่แหละครับคือสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ครับ
อืม อืม ก็ติดตาม เจ็ดสิบ ยังแจ๋ได้ในทุกแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียนะคะตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ทั้งหมดนะคะแล้วพบกันค่ะ